พากินมื้อเช้าสุดคลาสสิกที่คนชุมพรเนี่ยต่างแนะนำต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีอาหารเช้าอร่อยๆให้เราเลือกเพียบเลยบรรยากาศยามเช้าสบายๆที่เหมาะกับนกอ้วนที่ตื่นเช้าแบบพวกเราขอเริ่มด้วยร้านที่ชาวชุมพรบอกเลยว่ายังไงมาก็ต้องแวะร้านนี้กับร้านมังกรหยกเป็นร้านที่ขายทั้งโจ๊กและต้มเลือดหมูที่กลิ่นความหอมของน้ำซุปเนี่ยลอยมาแต่ไกลและต้องยกนิ้วให้เลยกับต้มเลือดหมูของที่ร้านเป็นต้มเลือดหมูใส่ตำลึงเครื่องในให้ชิ้นใหญ่ทำมาดีไม่มีกลิ่นคาวหมูสับตับหัวใจไส้เสี่ยงจี้และเลือดนุ่มๆปรุงน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวได้ตามใจชอบเพราะน้ำซุปของเขาเนี่ยกลมกล่อมอยู่แล้วต้มเลือดหมูที่เราสั่งมาเป็นพิเศษรวมทุกอย่างในราคาชามนี้70 บาท แต่ถ้าสั่งแบบธรรมดาก็ 50 บาทเท่านั้นเอง ร้านจะอยู่ตรงข้ามศาลหลักเมืองคนชุมพรเนี่ยรู้จักดี ต่อด้วยอีกหนึ่งร้านตำนานของชุมพรเลยก็ว่าได้ กับร้านยงฮงฮวดที่มีเมนูข้าวหน้ารวมที่น่ากินมากๆ ใส่มาทั้งเป็ดหมูกรอบหมูแดงและไก่ แต่เราขอแบบพิเศษเพิ่มขาหมูลงไป ราดด้วยน้ำราดฉ่ำๆมีความกลมกล่อมหวานนิดๆตัดรสชาติด้วยน้ำจิ้มที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหอมเต้าเจี้ยวมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดของที่ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อ ตัวกลิ่นน้ำซุปเนี่ยหอมลอยมาเตะจมูก ราคาข้าวของก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านเนี่ยเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ติดๆกันเลยจะมีร้านบุญมีที่มีกาแฟโบราณหอมๆที่จะทำโดยคุณป้าที่หน้าตาใจดีมากๆที่เห็นรอยยิ้มเนี่ยก็อร่อยแล้วเป็นคุณลุงเนี่ยเขาก็คุยเก่งมีของสะสมเป็นเหล้าเก่าๆลองแวะมาย้อนอดีตกับคุณลุงคุณป้ากันได้ซึ่งที่เราสั่งมาก็เป็นกาแฟโบราณโอวัลตินมีชาร้อนๆและปาท่องโก๋กรอบๆความอร่อยแบบเรียบง่ายที่มีทั้งผู้คนที่ยิ้มแย้มบรรยากาศแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมทำให้อะไรๆเนี่ยก็อร่อยง่ายไปหมดเลยซึ่งทั้งสองร้านเนี่ยจะอยู่หน้าปากซอยศาลาแดงซอย6และในซอยนี้ยังมีอีกหนึ่งของดีที่คนชุมพรเนี่ยเขากินกันกับร้านชุมพรแต่เตี้ยมที่มีทั้งขนมจีบติ่มซำให้เราเลือกแบบละลานตา และมื้อเช้าเนี่ยจะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลยถ้าขาดบักกุเตจะเป็นบักกุเตที่รสชาติใสๆซดได้แบบคล่องคอขนมจีบติ่มซำกินคู่น้ำจิ้มสูตรของที่ร้านนี่ก็ใช่เล่นจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานรสชาติอร่อยทั้งสองตัวบอกเลยว่าในตัวเมืองชุมพรเนี่ยยังมีของอร่อยให้เรากินอีกเพียบเลยและถ้าใครผ่านมาชุมพรอยากให้เก็บ4ร้านนี้ไว้ใน list เอาไว้เลยเชื่อเลยว่าเป็นความอร่อยที่มีเสน่ห์ถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye